ก็อันนี้เป็นตัวอย่างเกมที่มีการขโมยข้างเกิดขึ้น ก็คือมีคนหนึ่งจะรวมอ่าชุดสี่ รวมควอต แล้วก็ถ้าเกิดมือเป็นเทนไปก็คือสามารถขโมยข้างได้ แต่ว่าเฉพาะต้องเป็นมือเปิดเท่านั้น ถ้าเป็นข้างมือปิดก็คือต้องอ่ารอ thirteen all fan ก็คือรอยาคุมัง ถึงจะถึงจะขโมยข้างมือปิดได้ เพราะฉะนั้นอ่าข้างมั่วซั่วไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าขโมยข้างแล้วสามารถประกาศชนะ ก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม โอเค ก็ตัวอย่างเกม อันนี้ดูแบบปิดมือไปก่อน ตานี้มือเปิด มือเปิดมีสองชุด อ่า แล้วก็ติดเก้าด้วย ซึ่งอาจจะเล่น อ่า เจ็ดแปดเก้าก็ได้ถ้าเกิดโชคดี ก็เป็น อ่า เจ็ดแปดเก้า สามชุด โอเค ก็พอมือมันไม่มีตัวพิเศษ ถ้าจั่วได้ตัวพิเศษก็ทิ้งไปเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอ เพราะว่าตัวอื่นมันก็เข้าชุดกัน ก็คือมันรอแค่ชุดละตัว ตัวมันก็ค่อยๆ อ่า ตัวมันก็ใกล้กันอยู่ โอเค ซึ่งถ้าก้าวถือคู่เอาไว้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว เพราะรอตัวอื่นเข้าชุดดีกว่า อ่า อ่า อันนี้ อันนี้ห้าหกเจ็ดมันเข้าชุดแล้ว อ่า พอ พอมือเป็นอย่างนี้ก็จะได้สองชุดแล้ว แล้วก็มีหนึ่งคู่เก้า ก็รอจั่วเข้าชุด ก็จะได้พินฟุ อ่า พินฟุก็คือจะเป็นเรียง เรียงสี่ชุดกับหนึ่งคู่ แล้วก็ไม่มีตัวพิเศษ
リーチです。
อ่า ก็ตอนนี้คนซ้าย อ่า คนซ้ายแต้มนำ เขาก็เลยสามารถเล่นมือเปิดได้ แต้มน้อยไม่เป็นไร ขอให้รีบจบก็พอแล้ว อ่า ตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้เทนไปแล้ว ประกาศลิจิ เทนไป ก็คือมีห้าหกเจ็ดแล้ว มีสามสี่ห้าแล้ว มีเจ็ดแปดเก้าแล้ว แล้วก็มีคู่แล้ว ก็รอ รอแอร์ตัวสุดท้ายจะเป็นห้าหรือแปดก็ได้ ชุด ชุดเหรียญ ชุดฟันเชือกแล้วจะจะเรียก ห้ากับแปด รอห้ากับแปดไอชุดเหรียญเนี่ย อ่า ซึ่งแปดมันโผล่ไปแล้วสามตัว ก็แปดเหลืออีกหนึ่งตัว ส่วนห้ายังไม่โผล่ ก็เดี๋ยวดูมือเลยก็ได้ อืม ก็ห้ามีคนขวา คนขวาถือห้าไว้ แต่ว่าคงไม่ทิ้งเพราะว่ามันมันชิดก็หก เขาสามารถรอให้เข้าชุดของเขาได้ ก็แสดงว่าห้ารอได้อีกสามตัว แปดรอได้อีกหนึ่งตัว อ่า ซึ่งอันนี้เขาเป็นข้างมือเปิด พอเวลาข้างแบบนี้ปุ๊บ มันเข้าชุดตรงนี้พอดี ก็เลยสามารถประกาศชนะได้จากจังหวะนี้ อันนี้ก็คือโชคร้ายแหละ จะมาข้างมั่วๆไม่ได้อย่างเงี้ย
ロン。
ก็ตั้งแต่เล่นมานี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขโมยข้างแล้วจบ อ่า เพราะว่าข้างมันก็ยากแล้ว แล้วก็ข้างมือเปิดด้วย แล้วก็รอตัวสุดท้ายพอดี อ่า อันนี้คือได้แต้มเพิ่มหนึ่งแต้ม หนึ่งข้าง โอเค อ่า อันนี้ก็แค่นี้ อืม อันนี้ก็จะเป็น อ่า โชว์การเล่นเต็มแมตช์เป็น perfect game ก็คือเล่นเล่นแล้วชนะอยู่คนเดียวเลย แล้วก็มือค่อนข้างดีด้วย บางทีคนอื่นอาจจะจั่วไม่เข้าชุดก็ได้ อ่า แต่ว่าตาแรกคือมือยังมือค่อนข้าง อ่า กลางๆค่อนไปทางแย่ อันนี้มีแค่ชุดเดียว สอง สาม สี่ อันอื่นก็ใกล้ๆกัน แต่ว่ามันไม่มีไม่มีเข้าชุดเลย ไม่มีคู่ด้วย ก็ถือว่ามือกลางๆค่อนข้างแย่ ส่วนมือนี้ก็ถ้าเกิดจะชนะก็รอให้มันเข้าชุดเรียงนั่นแหละ เพราะว่ามันแทบไม่มีคู่เลย อาจจะเปิดมือก็ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งกับเก้ามันก็ยังไม่เข้าชุด ก็ทิ้งหนึ่งทิ้งเก้าแล้วก็เล่นเปิดมือก็ได้ ส่วนตัวพิเศษก็มันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วเอ็นก็ไม่ใช่ทิศที่เล่นได้ด้วย อ่า เริ่มต้นก็ทิ้งตัวห่างๆก่อนก็อาจจะทิ้งเก้าก่อน อ่า มังกรแดง อ่า ทิ้งเก้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวมังกรแดงก็ถือไว้ก่อนเผื่อเปิดมือ อืม ถ้าเกิดมันดูแล้วตัว อ่า ตัวที่ไม่ไม่น่าถือก็ทิ้งมังกรแดงได้ ถ้าตัวที่มันเข้าชุดก็ทิ้งมังกรแดง ก็ทิ้งหนึ่งทิ้งเก้าไปก่อน ตอนตอนนี้ก็เก้ากับแปดมารอเจ็ดได้ แต่มือมันไม่ค่อยดีมันก็เลือกเลือกทิ้งยากอยู่เหมือนกัน
チーニャン。
อ่าคนบนกับคนขวาเล่นมือปิดยังไม่ยอมเปิดมือง่ายๆอ่าคนบนพอเข้าใจได้เพราะว่ามันมีชุดเก้าเปิดมือแล้วมันจบยาก อ่าเดี๋ยวลองอ่าลองดูมือก่อน อ่าคนขวาเพิ่งมีสองชุด อ่ามีสองชุดก็หนึ่งคู่ อันนี้เขารอสองตัวรออีกหนึ่งตัวได้ประกาศ Riichi รอสองตัวจบ คนบนก็เหมือนกันคนบนมีหนึ่งชุดแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งชุดบนมือ ก็คือมีสองชุดก็หนึ่งคู่ ก็รอสองตัวรอสองตัวจบรออีกหนึ่งตัวประกาศ Riichi อ่าคนขวาก็มีสองชุดก็เหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนขาดคนละสองตัว อืมก็อยู่ที่ว่าใครได้ก่อน
リーチです。
อ๋อแล้วก็คนขวาได้เข้าชุดก่อน ตอนนี้ที่อ่าตัวที่รอก็คือจะเป็นหกหกไผ่กับเก้าไผ่ คนขวาก็จะชนะเลย อ่าซึ่งเก้าไผ่หายไปหมดแล้วก็แสดงว่าเหลือแต่หกไผ่ หกไผ่ก็อยู่อยู่บนไอ้ที่ทิ้งนะสองตัวละอยู่บนมืออีกหนึ่ง ก็แสดงว่าโอกาสจบคนขวาค่อนข้างต่ำเลยเว้นแต่ไอ้คนบนมันจะทิ้งหกไผ่ให้แต่มันเข้าชุดก็คงไม่ทิ้งง่ายๆอาจจะรอจั่วเองได้ตัวสุดท้าย
チ。
อ่าก็จังหวะนี้ก็ต้องเปิดมือละเพราะว่ามันมีคนจะจบแล้วก็กองก็ใกล้จะหมดก็จัดมือให้เข้าเทนไป ตอนนี้ก็จะเป็นมือพร้อมจบแล้วมือเข้าเทนไป ก็สามสามก็จบได้เพราะตอนนี้ถ้ามองว่ามันมีสามสี่ห้า สี่กับสี่กับห้าก็รอสามกับหก อ่าตอนนี้ก็คือรอสามกับหก
リーチです。
สามกับหกชุดเหรียญ อ่าและคนซ้ายก็ทิ้งให้พอดี
ロー。
จริงๆก็ทิ้งหลบ ทิ้งหลบอีกสักตัวสองตัวก็จบละ อ่ายอมยอมโนเทนไปยอมมือไม่มีอะไร เพราะว่ามันเหลือห้าตัวสุดท้าย เหลือห้าตัวสุดท้ายในกองจั่วยอมทิ้งหลบไปหน่อยหนึ่งก็ได้ ดีกว่าดีกว่าเสียลงช่วงท้ายเกมมาช่วงท้ายเกมมันก็มีโดละมีอะไรเยอะละ ถ้าช่วงต้นเกมยังพอเข้าใจได้ นี้มันช่วงท้ายเกมโดละเยอะมีคนข้าง อ่าเกมที่สอง เกมที่สองก็อ่ามือค่อนข้างห่วยเลย แต่ว่ามันมีคู่มีคู่อยู่สี่คู่ แล้วก็แต้มอ่าแต้มเริ่มนำแล้วแต่ที่คนแรก คนแรกทิ้งลงมาให้ อ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะเปิดเป็นตอยตอยไปเลย ก็คือตองสี่ชุด ตองสี่ชุดก็หนึ่งคู่ไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีติดคู่เก้าด้วย มังกรเขียวก็อาจจะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ อ่าแต่ว่ามันจั่วได้คู่เก้าก่อนพอดี ก็เลยเท่ากับตอนนี้มี อ่ามีห้าคู่บนมือละ ก็อาจจะอาจจะรอจบ อ่าอาจจะรอจบแบบ จบแบบเจ็ดคู่ก็ได้ แต่ว่ามันได้ชุดตองมาแล้ว ก็อาจจะเปิดมือแล้วก็เป็นตองสี่ชุดก็ได้เหมือนกัน ตองสี่ชุดกับหนึ่งคู่ อ่าแต่ว่าตอนนี้มันอ่ามันจั่วได้ตองสองชุดละ จั่วเองได้ตองสองชุด อ่าชุดตองสามกับตองหก อืม แต่คนบนทิ้งมังกรแดงโดละนะ จริงๆก็ควรจะถือเอาไว้ก่อนนะ อืม จริงควรจะถือไว้ก่อน มือยังไม่มีเข้าชุดเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็มีติดคู่หนึ่งด้วย สามห้าแปดก็ยังไม่เข้าชุดเท่าไหร่ จริงๆมังกรแดงควรถือไว้นะ ถ้ามืออย่างนี้ แต่ว่าเหมือนแบบพอทิ้งมาแล้ว ทิ้งมาแล้วก็ เออ ก็ต้องทิ้งเพิ่ม เพราะว่ามาโอกาสเข้าชุดยากละ ถ้าเกิดเป็นตัวปกติยังพอเข้าใจได้ ว่าว่าอยากเล่นมือปิด แต่ว่าพอตรงนี้มันเป็นตัวโดละ ถ้าเป็นโดละเราถือเอาไว้เราป้งลงมาแค่ชุดเดียวก็มีค่าสี่ห้างละ ก็คือโดละสามตัว โดละสามตัวก็คือสามแต้ม สามแต้มใหญ่เนี่ยสามห้าง แล้วก็ชุดมังกรแดงได้อีกหนึ่งแต้ม ก็กลายเป็นสี่แต้มใหญ่ละสี่ห้าง อย่างน้อยๆก็เจ็ดพันเจ็ด อืม อ่า แล้วเขาก็ทิ้งทิ้งแต้มมา ก็ตอนนี้แต้มนำก็สามารถเล่นเปิดมือได้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีคนทิ้งโดน ยังไม่มีคนทิ้งให้มันเข้าชุดแล้วเปิดมือ ก็จั่วไปให้มันเข้าชุดเฉยๆ ถ้าถ้าจั่วไม่ตรงก็ทิ้ง จั่วตรงก็เก็บเอาไว้ ซึ่งคนอื่นก็ทิ้งไม่เข้าชุด เอ๊ะ คนซ้ายมันเหมือนเล่นมั่วนะ เพราะว่าเขาเล่นขอบ ถ้าเล่นขอบก็ต้องเล่นขอบให้หมดเลย หรือไม่ก็ต้องมีทิศคุม อันนี้ทิศเหนือก็ไม่มี ทิศตะวันออกก็ไม่มี มังกรก็ไม่มี ถ้าเล่นขอบต้องเล่นขอบอย่างเดียวไปเลย ชุดขอบอย่างเดียว เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม อันนี้มีชุดตรงกลางด้วยชุดขอบ อย่างนี้คนซ้ายจบไม่ได้แล้ว หรือถ้าเล่นมาอย่างนี้ต้องแบบต้องเรียงหนึ่งอ่าหนึ่งถึงเก้าหรือไม่ก็ชุดเดียวกันไปเลย อันนี้คือเงื่อนไขจบแทบไม่มีละ หรือไม่ก็ต้องเป็นชุดเรียงชุดเรียงชุดเดียวกัน ดูยังไงก็ไม่จบอ่ะ คนซ้ายก็จบไม่ได้แล้ว คนบนก็อาจจะจบได้แต่ว่าเหมือนจะพยายามเล่นทันเหยา แต่ว่ามือยังเป็นมือปิดอยู่ อ่ามีติดเก้าตัวหนึ่ง ก็คนบนถ้าเปิดมือมันก็จะเสียชุดเจ็ดแปดเก้าไป แต่เปิดมือแต้มก็ไม่เยอะด้วย แต่เขาทิ้งคู่มังกรแดงมา จริงตอนแรกควรเก็บเอาไว้ก่อน ถ้าเกิดตัวมันยังพอเล่นได้อยู่ อ่าคนขวามีสองชุดแล้วสองชุดกับอีกสองคู่ คนขวารอสองตัว รอสองตัวจะจบ รอสองตัวจะชนะละ ก็รออีกหนึ่งตัวเข้าเทนไป
リーチです。
อืมแต่ว่ามันยังไม่มีคนทิ้งทิศตะวันออกให้คนขวา แต่เขาก็เหมือนอ่านจั่วเองได้ไปแล้ว ก็ตอนนี้เหมือนรอจบละ ก็รอห้าห้าไผ่กับชุดแปดเหรียญก็จะจบแล้ว
リーチです。
ก็ตอนนี้มืออ่ามือดีมากได้ประกาศ Riichi แต่ว่าจั่วแทบหมดกองเหมือนกัน เพราะว่าคนอื่นก็เหมือน คนซ้ายมันจบไม่ได้อะซ้ายเล่นมั่ว เหมือนเล่นเล่นยังไม่ค่อยเป็น ส่วนคนบนก็อ่ารอรอเข้าชุด แต่ว่าแต้มน่าจะน้อย เพราะว่าทิ้งตัวแต้มเยอะมา ถึงจบได้ก็แต้มน้อยคนบน อ๋อแล้วมือยังอ่ามือยังไม่ค่อยเข้าที่ด้วย มือเพิ่งมีสองชุดเอง มือเพิ่งมีสองชุด มีคนขวารอจบ ก็ตอนนี้มืออย่างนี้ก็คืออ่ารอรอทำ Yakuman ได้ แต่ว่าเงื่อนไข Yakuman ก็คือต้อง ต้องจั่วเอง จะกลายเป็นมือปิด มือปิดสี่ชุดอ่า Suuankou เนี่ยก็คือจะเป็นอ่า Suuankou อันนี้คือต้องจั่วเองเท่านั้น เมนเมนเซนชินก็คือประมาณว่าต้องจั่วเองเท่านั้นก็คือต้องเป็นตองสี่ชุด ก็ตอนนี้บนมือมีตองสามชุด ก็แสดงว่าถ้าเกิดจะเข้าเงื่อนไข Yakuman Suuankou ก็คือต้องจั่วเอง ต้องจั่วเองได้เก้าอักษรได้ไม่ก็เก้าไผ่ ถ้ามีคนอื่นมาทิ้งให้มันก็จะถือว่าเป็นมือเปิดทันที ตอนแรกก็นึกว่าคนอื่นทิ้งให้แล้วมันก็จะเข้าเงื่อนไข Suuankou ด้วย ก็ไม่เข้า แต่ก็ยังยังโชคดีมือสวยยังชนะ อ่า
ロン。
ก็คนขวา คนขวาทิ้งให้พอดี อ่า ก็พอไม่พอไม่ได้เป็น Suuankou เพราะว่าไม่ได้จั่วเอง เป็นมือเปิด ก็เลยไอเนี่ยคู่เนี้ย ตองชุดเนี้ยก็เลยนะว่าเป็นมือเปิด อ่า พอตองชุดนี้นะว่าเป็นมือเปิดมันก็เลยกลายเป็น T conceal triplet ก็คือกลายเป็น Sanankou แทน ก็คือนับแค่สามชุดนี้ที่ได้ได้แต้มพิเศษเพิ่ม อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือตอยตอยก็คือเป็นตองสี่ชุดกับหนึ่งคู่ แล้วก็ Riichi ก็คือประกาศจะชนะอิพัสุก็คือไม่มีคนจี้ป้องข้างอะไรขั้นระหว่างที่ประกาศ Riichi โอเค แล้วก็อุราโดระก็ ถ้าเกิดมีการประกาศ Riichi ตัวนี้จะถูกเปิด ซึ่งอันนี้มันจะตรงกับสี่อ่า ตัวที่ได้แต้มเพิ่มคือสี่ไผ่ ซึ่งมันไม่โดน แล้วก็มังกรเขียว มังกรเขียวก็คือต้องเหมือนมีมังกรตัวถัดไป มันจะเป็นแดงเขียวขาวหรือเปล่า เขียวแดงขาวสักอย่างนะ ก็คือมันต้องเป็นมังกรตัวถัดไป ซึ่งบนมือไม่มีชุดมังกร ก็อันนี้ก็เลยไม่ได้กลายเป็น Yakuman ตอนแรกนึกว่า นึกว่าจะได้ Yakuman อ่า แต่ก็แค่นี้ก็คือกินเยอะละ ก็แต้มแทบหมดอ่ะ เพราะว่าตอนแรกคนนี้มันแพ้ไปแล้วรอบหนึ่ง โอเค แล้วก็เกมสุดท้าย อันนี้มันเป็น perfect game ก็ชนะอยู่คนเดียว ไอ้คนซ้ายเหมือนเล่นไม่เป็นจริงๆด้วย อันนี้มือเปิด อ่า มือเปิดแย่ มือเปิดมีแค่ชุดเดียวแล้วก็ติดขอบด้วย ถือว่าแย่เพราะว่ามันเล่นยาก ถ้าเล่นขอบให้หมดมันก็มีไอชุดที่จะเข้าตรงกลางด้วย ถ้าเงื่อนไขที่จะจบโดยแบบเปิดมือไม่ยากก็คือ อ่าเป็นชุดเรียงหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดไม่ก็ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ต้องยอมไอ้ทิ้งหนึ่งทิ้งเก้าไป แล้วจะเล่นมือเปิดง่ายขึ้น ก็ต้องดูว่าจั่วแล้วมันเข้าชุดแบบไหนได้เร็วขึ้น แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง มีมีคนขวาคนขวาดูเล่นเป็น คนขวาดูเล่นเป็นส่วนคนบนก็คือพอเล่นเป็นยังแบบยังยังไม่ทำแต้มเยอะๆยังไม่เน้นทำแต้มเยอะ คนซ้ายมันก็เหมือนมั่วๆหน่อย จี้ได้ก็จี้ป้งได้ก็ป้ง น่าจะหัดเล่นมากกว่าเหมือนเล่นแบบขอให้ได้เล่น อ่าพอเวลาแต้มนำก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็เล่นเล่นมือเปิดเล่นยังไงก็ได้ให้ให้จบเกมไวๆที่สุด อ่าเหมือนตอนนี้มีคนเข้าเทนไปแล้ว อ๋อไอคนซ้าย <laughs> ก็คือคนซ้ายเข้าเทนไปแล้วคือรอตัวสุดท้าย อ่ารอเจ็ดรอเจ็ดเหรียญ แต่ถ้าชนะก็ได้แต้มไม่เยอะชนะก็ได้พันหนึ่งหรือพันห้าอะไรแค่นั้น อืมคนขวาเหมือนจะเล่นเล่นคู่อาจจะรอรอป้ง ไม่ก็รอเล่นมือปิดไปเลย คนขวารออีกตัวเดียวประกาศ Riichi คงเล่นมือปิดถ้ามาอย่างนี้ อ่าคงอยากกินแต้มจากโดละ เนี่ยคนขวาพอเล่นเป็นแต่เขาพยายามเล่นมือปิดมันก็เลยต้องใช้เวลาจั่วหน่อยนึง อ่าส่วนคนบนก็อืม ได้ตัวเล่นยากมากกว่า แล้วก็อ่าดูเหมือนอ่ามือเล่นยาก ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นขอบไปเลย แต่ว่ามันเข้าชุดแล้วหกเจ็ดแปดเข้าชุดแล้ว ถ้าเล่นขอบกับตัวพิเศษไปเลยก็น่าจะพอได้อยู่ ก็คือมือเล่นค่อนข้างยาก มือแย่แหละพูดง่ายๆ คนบนมือห่วยตอนนี้
リーチです。
โอเค อ่า แล้วก็กว่าจะจั่วได้ก็ผ่านไปแล้วสิบตัว ทิ้งไปแล้วสิบตัวได้ Riichi อ่า ตอนนี้ก็รอรอห้ากับแปดเหรียญ นี่เดี๋ยวเปิดมือดูไปเลยก็ได้ รอห้ากับแปดเหรียญ อ๋อ ซึ่งห้าไปอยู่ที่คนขวา แปดก็อยู่ที่คนขวา ซึ่งเขาคงไม่ทิ้งแล้วแหละ เรียงเรียงขนาดนี้ เรียงไอเหรียญเรียงเป็นตับเลย ก็มีคนบนเนี่ยมีโอกาสทิ้ง เพราะมันไม่เข้าชุดบนมือ คนซ้ายก็อาจจะไม่ทิ้งเพราะว่ารอตัวสุดท้ายแล้ว ถ้าว่าตอนนี้แปดอ่าแปดก็คืออยู่บนมือหมดแล้ว ถ้าจะเกิดจะชนะก็คือมีคนทิ้งแปด ส่วนห้า ห้ายังอ่าอีกหนึ่งตัวน่าจะอยู่ในกองจั่ว ซึ่งบนมือก็มีคนบนมีโอกาสทิ้ง เพราะว่าห้าห้าไม่ติดโดละห้าโดละอยู่ที่คนขวา ก็คนบนอ่ะสองตัวห้ากับแปดทิ้งตัวไหนก็โดน เก็บเอาไว้ก็เล่นไม่ได้นะฮะ อ๋อแต่อาจจะรอเจ็ดอาจจะจั่วเจ็ดเองได้แล้วเก็บห้าไว้ทิ้งตัวอื่น ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าจั่วเจ็ดไม่ได้ก็ ก็เล่นอะไรต่อไม่ได้ยังไงก็ต้องทิ้งสักตัว ไม่ก็ทิ้งตัวอื่นจนจบ แล้วก็ไม่จัดมือเข้าเทนไป ก็ตานี้ก็มือธรรมดาก็เล่นๆให้มันจบไปอ๋อแต่ก็ได้พินฟุก็คือเรียงสี่ชุดถ้าชนะ เรียงสี่ชุดชนะแล้วก็ประกาศ Riichi โดละไม่มีสักตัว อ่า คนบนก็จั่วได้เจ็ดก็เป็นเข้าเจ็ดแปดเก้าก็รอดไปก็ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งห้ากับแปด
Tsumo、ごめんなさいね。
อืมแล้วตาสุดท้ายก็โชคดีจั่วได้เอง อืมก็อ่า Riichi ก็ประกาศ Riichi เสร็จแล้วก็ full conceal hand ก็คือจั่วเองจบเอง อ่าไม่ต้องพึ่งจากคนอื่นที่ทิ้งเลย พินฟูก็เรียง เรียงโดยไม่มีตัวพิเศษ อ่าเรียงสี่ชุด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แล้วก็คู่อีกหนึ่งคู่ แล้วก็อูราโดระอันนี้ติด อ่าติดสองไผ่ เพราะว่าตัวตัวหนึ่งไผ่ไอตัวนกนกยูงเนี่ย อ่าเป็น hidden โดระ เพราะฉะนั้นสองไผ่ก็ได้แต้มเพิ่ม ก็ชนะละ ปกติจะเล่นสี่เกมในในหนึ่งแมตช์เล่นอย่างน้อยสี่เกม แต่ว่าอันนี้คนซ้ายแต้มหมดละ อันนี้คือเล่นสามเกมแล้วก็จบเลย ไอ้นี่ดูเล่นไม่ค่อยเป็น